ชั h เตอร์ที่6นะฮะโอเคโอ้ที่นี่ดีดีเว้ยสวัสดีค่ะเขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาหาเขาได้เลยขอบคุณว่าการทำกาทำล้มเหลวผมพยายามแล้วฉันรู้ฉลโหล Yeah, so it for our i mean just because we are rich and happy is that a good reason to hate us i do a lot of good in this town a lot this is hell for me i, I, I have i think i will move us to miami or geneva it feels like nothing good can come from living in pablo right now i hope you're not giving up on our city listen to mr pepper brother คนเราผิดเราคนฟังเขานะคือเหมือนว่ามันกลังไปจ้างพวกตำรวจมาแทนเออ่มาช่วยกันตามหาฝไฟไม่ได้นะฮะเราโชคดีดอยจะช่วยเธอมอาในวันพรุ่งนี้ได้บางทีเหรอ เอาแข้งแกงเพิ่มเมียคุณคุณใหญ่ให้มันให้มันดีกว่านี้คุณไม่ต้องการเหรอมาเซโลมาลโเซไปผมไปขึ้นคอเตอร์กันโอเคไปเจอกันโอเค

Another bad cop okay. wanting a pension contribution. Think a pile of shit feels popular because it's surrounded by flies. Look at me. I'm a mess. Hey, <coughs> Oh, <coughs> น่าจะเป็นพวกทหารพวกซีเอ็ตนะครับเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้เองต้องไปรีบูตระบบต้อไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ลูมเพื่อไปเปิดระบบออนไลน์ทีนึ่งสายหาแล้วจ่ายให้กูเนี่ยไปไหมไปใช่ไหม โอเคผมจะการให้เองผมอยู่ในนี้ล็อกห้องด้วยโ <Okay, S 1> อเคใครมาเข้าก็อย่าเปิดเดี๋ยวผมไปจัดการข้างนอกเองเอาล่ะรับลุยกันเลยยิงแม่งมเลย <c oughs> โอเคแม่งมาบุกถึงออฟฟิศของหัวหน้าเราเลยเนะี่ยโอ้โหโอ้โหกดเขย้งสวยเออนี่เป็นของหน่วยฐานรับจ้างนะฮะไอฟเฟกต์แม็กซ์แม็กซ์ โอเคฉันเชเรียบร้อยแล้วเอารีบไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าเดวเข้าเดีวเข้าโอเคผมกำลังไปแหมรีบจังเลยเนี่ยตามมาโอ้สบายดีมีเรื่องห้ผมหมเนี่ย มีขออยู่ทุกคนออกไปจากห้องแล้วหมดแล้วใช่ไหมโอ้ชิดไอ้เปิืนปืนเปลี่ยนดิเอ้อเนี่ยตายกับเพื่อนมึงเลยมาตายหมดแล้ว นี่เป็นพนักงานไอทีนะฮะซีคู๋ปับป๊บปับ๊บปั๊บเออคำนึงขอเก็บกระสุนปืนแป๊บหนึง่งไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกู้ไปเองอะ่ะโอเคซีคู๋ต้องใช้ยังไงมดระวัง

Cracha Prado, the black badge. Right wing paramilitary chunks protecting whoever paid the most. I guess that made them more like me than I care to admit. Were they just looking for another payday or did their business with the Broncos run right deeper? <tries> <tries>

let's get that okay back online. only pay go the book online anyway. Yeah, make sure they're don't no worry <laughs> oh, my all kid was scared shitless but i thought we'd seen the worst of it okay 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 i uh, <laughs> yeah. didn't okay. okay. think, think i'd have like a day like this when i wake up in the mornings wish i could say the same <laughs> thing fact was i'd gotten used to protecting bronco in the big bad world we hadn't anticipated a siege situation here hadn't prepared for it i couldn't tell the kid that oh something told me these guys did not clearance อโอ้โหทีมแม่งล้อมกูหมดแล้วอ่ะโอ้มันมาแล้วกันคู่ใช่ไหม แม่โดนล้อมแล้วว่ะไปแล้วกูกระสุนหมดแล้ว <ไป S 1> ตายหาตายแน่เลยกูตายแน่ เฮ้ยเอ็ดเกลมากระดวงว่ะโอเคเก็บตายหมดยังโอเคหมดละเก็บทุกซองกันเอาไปเรียบร้อยมั้นี่ดีกว่าเฮ้ยเจอยาหนึ่งโอเคพร้อมเก็บกระสุนเปิ้ลให้พร้อมก่อนพร้อมที่จะลุยต่อแล้วบู๊ไปกับเพื่อนหลบอยู่ไหนวะเร็ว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 อ๋อนี่ห้องเซิร์ฟเวอร์เหรอ

เรจะตายแล้วเนี่ย Max เขาทำโอ้สก n ตตี้ได้แล้วเหรอคุณยอ a ไหมนะ Max ไปลองคุ้มกันที่นี่ให้ดีหน่อยนะ a There it went. He stop, stop safe. Now I need to make it to the lobby to complete my sweep of the building for what that was worth. Wait, I'm uh... Oh, so the for the th hmm, Graduation shots of Rodrigo okay, and Marcelo. เฮ้ยเทียวโหดูมันทางของผู้หญิงดิีนี่มันหลายกาศมากม็กก็จะมันก็เหมือนทำรา้ายจิตใจแล้วนะผู้หญิงเห็นผู้หญิงตายอีกแล้วม็กก็จะของขึ้นนิดหน่อยนะฮะแม็กมันยอมไม่ได้โอ้โหมันขับรถมาเลยอ่ะ เออยิงมันยิงมันยิงมันยิงม,งมัน,นโอ้โหสัตว์เอ้ยนี่พวกมึงมึงเป็นฟ้าแอนเดอะ์โฟล,ลี่กันหรือไงเนี่ยเอ้ยที่มันแม็กกระโดดด้วยอ่ะเอ้อเออยเัดเข็ ล่านไหมล่ะล่านไหมล่ะมึงโอเคหนึ่งหนึ่งกระโดดเลยโอ้โหไอพวกทหารรับจ้างกะโหลกกะลาเอ้ยเอ้ยไม่กะโหลกกะลากูพูดเล่นกูพูดเล่นนะแม่มันเอาจริงว่ะตัวตัวบอสเลยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิดกลอนหนักด้วยเก็บแมงก่อนเลยสัตว์ไม่อุ้ยเฮียไม่ว่าไม่ได้ว่ะ ต่อตโอต่อ้่การหนักเลยนี่ไงสตายไหลนะมึงตายไหลนะมึงโอ้โหมันนี้เกาะวะ ดโดดไหมโดดเลยโอ้โหเฮียไม่ไม่ไหววะ่ะยิงมันตรงไหนวะเนี่ยใครรู้ช่วยตอบกูทีเด็กโตเฮ้ยดด <c oughs> อะไรอ่ะตายไปแไปป่าเท่าีนึงครับผมรู้สึกว่าผมกะจะไม่ตายนะ

โอ้โหเอ้ยกูยิงมันยังไงวะเนี่ยสัตว์ไหแมาอึดไปละ เป็นทองเหรอเอ้ยเป็นทองเอ้ยม้วหลุนแล้วโอเคตายบอดพายแล้วโอ้โหตายไปหลายรอบเหมือนกันเ,เป็นทองเราเปิดแม่งก่อนไอ้สากผขอแล้วกันอ่ามีลูกไหมไอ้เชีย่ยไม่มีลูกเลยอะเฮ้ย โอเคพร้อมเก็บไว้ก่อนเพื่ออาจจะแบบว่ามีกระสุนให้เก็บอยู่ข้างนอกไอ้ระหว่างทางโอเคแม็กก็คุ้มกันอย่างนี้อย่างสุดกำลังนะฮะก็ละเละเลย I didn't I going find know what the to there. was hell up but i sensed it wasn't going to be a stripper bursting out of a cake senor branco senor branco i can't get through to him ever since the security door is triggered he hasn't made a sound rodrigo it's max open up hey, max well, so think think they... hey go max noi. you so i need a woman come in open up open I'm gonna try to get in there from the roof. You find the security guard and get the hell out of here. I knew there was another way in upstairs for the helipad. The little luxury runaround that kept the rich looking down on the city. Wellrigal. Oh yeah, let's go ahead, yeah oh hey Damn. Oh, is. Oh, is. of course he was dead clean one shot a professional job i began to look for clues back on one of the cameras and it looked like the disc was missing. Someone in this building was trying to keep oh. things low-key. <laughs> but then why <wide> had everyone else <laughs> <couldn't laughs> been walking through the goddamn wall? Fabiana. Fancon, Lulico. Fabiana. Even if the man who employed me was dead, <laughs> his <laughs> wife was dead. <stolen. laughs> Maybe she could be saved. Maybe some good...

เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหเฮียระเบิดเฮียมันพังหมดเลยวะพอลงแม็กกูนี่เสื้อนี่ขาดหมดเลยโอเคปืนปืนาปืนกันลงแม็กโอ้ยกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันต้องไปไหนอ่ะโอ้ย ค okay. ผมก็เลยจะตายแล้วล่ะเออก็ถึงเวลาตายแล้วโอ้ย I've been contracted to protect two people. One was being held in some hole. The other was sitting at his desk with a bullet in his head. And the company that was looking for my <this S 2> paycheck <thing. S 2> was melting on top of my head. เอาละครับเราก็ต้องพยายามประคองร่างอันที่แบบว่าเกือบจะตายของลุงแม็กนี่ไปให้ถึงฝั่งฝันนะอ There's no way one bomb could have done all this.

อาพุทธหัลจ้างไม่ใช่วะมันมันเออกูเริ่มงงแล้วเนี่ยสารมันวะเ them, gun, sorry, kid. สียใจด้วยเนาะไอ้หนุ่มมาเออเอินพกอะกูชอบเลยหมดย่างไอ้สว์ อ๋อล oh. hey, ้มลูกบับไปโดดูมวะเนี่ยเฮ้ยระเบิดแล้วเหรอโอ้โหบริษัทพังหมดเลยเออไอยากรู้ว่าไอ้โดลิโกนไปทำอะไรให้พวกมันวหรองต้องทำถึงขนาดเนี้นะโอ้โหหิวน้ำโอเคกินน้ำมานึงเหนื่อยเอ่ออิ่มละโอเค ไอ้อเ,ออเออหีหเ้ยฝ่ายไม่เม,มืเองอ้าวอีกเหรอแล้วแมสเลวโอ้พวกมันก็โดนโดนไปด้วยเหมือนกันนะเหมือนกับอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหักหลังกันเองอ่ะนะประมาณน,นี้เพราะว่าพวกฐานรับจ้างมันยังอยู่ในตึกของโรดริโก้เลยเกิดระเบิดหรือว่าจะเป็น ไอ้เฮีย้ยโรดิโก้มันตั้งระเบิดไว้ไว้เองวะแล้วมาค่าโดนตายแบบประมาณเนี้ยเออนะแล้วก็เดาไปเรื่อยๆนะเคกูหาหาเลือดแปบ๊บอดเยี่ยมยเหรอวะอ๋ออ๋อ Oh, what a body So much for a lazy Sunday afternoon. My next trip would be a high wire act with a fiery pit for a safety net. It was nice that no one was shooting at me for a change, but I'd take shot in the head over a slow roast on a spit any day of the goddamn week. Oh yeah. อ๋อโอ้ยมากแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โห,โโหมันจะถล่มแล้วเว้ยเพื่อนลุกขึ้นผมมันก็มีคนที่โดนไฟเผาทั้งเป็นด้วยนะได้ยินเสียงหัวหันหน่อยโอ้โหขาขาดเลย กูขาดแล้วอย่าฆ่ากูเลยเออเฮ้ยเฮ้ยทำไมล่ะอะไรวะโอ้ลิทำไมถึงรถทำไมต้องเป็นรถลิโก้บังโก้อะไรของมึงเนี่ยทำไมนายต้องมาฆ่าโรดิโก้บังโก้ด้วยเราต้องการฆ่ามันมันคิดว่ามันอ่ะฆ่าพวกเราทั้งห้าง What reason did this poor bastard have to lie? He would be dead from shock or loss of blood in half an hour, even if I didn't leave him there to burn. Where's Fabiana? Where's Fabiana, you know? What? Where is your Where is she? Fabiana, my uncle. Fabiana, i and her. Then it was up the hill for me, I guess, where the gang held sway.

Fabiana yeah. was held hostage. I had no idea who was behind any of this. this. A fool. I'm I'm a swam swam this place, well, this place was going to kill me too. I could see that now. I decided that I was going to die sober, not drunk. <coughs> At least then I would see who shot me. <laughs> it was time to take back control from whoever was out I what not flush them out. I didn't the crisis would confuse them enough so <laughs> they did something stupid. the only I knew I wasn't thinking straight. drinking pain killers for years. I had a liver like a French goose and skin like red leather. You're going to watch him head, right? Yeah, Mac, roll the head, real good. No, Mac, no. Roll the samba, Well, it wasn't perfect. In fact, it wasn't much good at all. But I was going to have to do. โอเคขูจะกลับไปเฮี้ยมโหดอีกครั้งหนึ่ง